สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญ ในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรนะครับ ในตอนนี้จะเป็นตอนที่เริ่มเข้าสู่การอ่านดวงชะตาออกมาเป็นคำพยากรณ์นะครับโดยอาศัยความรู้พื้นฐานที่ผ่านมาได้แก่เรื่องของคุณสมบัติของดาว ความเป็นดาวคู่มิตรคู่ศัตรู เรื่องของราศีต่างๆได้แก่สัญลักษณ์ธาตุการแบ่งประเภทของราศีต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของตำแหน่งของดวงดาวเรื่องของลัคนานะครับแล้วก็ เรื่องของภพต่างๆที่ท่านได้ศึกษากันไปแล้วนะครับ ข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้ก็จะถูกนำมาประกอบกันเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละเจ้าชะตาออกมานะครับ แต่จะนำมาประกอบกันเพื่อใช้ประโยชน์ได้อย่างไรท่านสามารถติดตามได้นะครับ โดยเริ่มต้นจากตอนนี้เป็นต้นไปโดยในตอนนี้จะเป็นเรื่องของการอ่านดาวตนุลัคน์นะครับ จากตอนที่ผ่านมาเราก็ได้ศึกษาเรื่องต่างๆกันไปแล้วนะครับที่มีความจำเป็นต่อการนำมาใช้ในการพยากรณ์นะครับ โดยแยกออกเป็นเรื่องราวต่างๆตามที่ได้กล่าวมาตอนต้นนะครับว่าเรื่องของดาวเรื่องของ ภพเรื่องของเรือนชะตา ซึ่งจะยังไม่สามารถทำให้ผู้ที่สนใจทำการพยากรณ์ดวงชะตาหรืออ่านดวงชะตาออกมาได้มากนัก ตั้งแต่ตอนนี้ไปก็จะเริ่มนำส่วนต่างๆที่ได้เรียนรู้แยกเป็นส่วนๆมาแล้วมารวมกันนะครับเพื่อใช้ในการอ่านคำพยากรณ์จากดวงชะตาออกมา ซึ่ง จะทำให้ผู้ที่สนใจในการศึกษาโหราศาสตร์ไทยได้นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างถ่องแท้ต่อไปในอนาคต สำหรับตอนนี้ก็จะเริ่มต้นนะครับด้วยการอ่านดวงชะตาจากจุดที่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของแต่ละดวงชะตาก็คือจุดที่เป็นลัคนาเกิดนั่นเองนะครับ เรือนที่เป็นเรือนตนุของเจ้าชะตาและดาวตนุลัคน์ของแต่ละเจ้าชะตาเอง ซึ่งเป็นการนำเอาความรู้พื้นฐานที่ผ่านมาแล้วทั้ง8ตอนนะครับมาใช้ในการอ่านดวงชะตาออกมาเป็นคำพยากรณ์ให้ได้นั่นเอง ในแต่ละดวงชะตาอย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่าจุดเริ่มต้นก็คือลัคนานั่นเอง เมื่อท่านทราบว่าลัคนาในดวงชะตานั้นๆสถิตอยู่ที่ราศีอะไร ก็จะสามารถเริ่มอ่านคำพยากรณ์พื้นฐานออกมาได้โดยเริ่มอ่านเป็นลำดับไปจากจุดเริ่มต้นดังนี้นะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราดูเรื่องของ ราศีที่ลัคนา ไปสถิตอยู่นะครับ เรื่องที่สอง ราศีที่ไปสถิตอยู่นั้นนะครับมีดาวอะไรที่ทำหน้าที่เป็นดาวตนุลัคน์ เรื่องที่สาม ดาวตนุลัคน์นะครับที่ทำหน้าที่เป็นดาวตนุลัคน์อยู่ ในดวงชะตาไปสถิตอยู่ที่ราศีไหน เรื่องที่สี่ดาวอื่นๆนะครับที่มาสถิตอยู่ในเรือนตนุนะครับ หรือ ไปสถิตกลุ่มดาวตนุลัคน์อยู่ในดวงชะตาที่ราศีไหนนะครับ การอ่าน จากราศีที่มีลัคนาสถิตอยู่นะครับ ที่เราจะเริ่มพยากรณ์เมื่อเรารู้ว่าลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีอะไร นั่นคือสิ่งที่เริ่มจะบอกตัวตนของเจ้าชะตาได้ท่านสามารถอ่านตัวตนของเจ้าชะตานั้นๆออกมาได้จากความรู้ที่ผ่านมานะครับ ได้แก่เรื่องของราศีนั้นเป็นราศีธาตุใด ยังจำได้นะครับที่เรามีแบ่งกลุ่มของราศีเป็นราศีธาตุไฟดินลม และราศีธาตุน้ำสัญลักษณ์ของแต่ละราศีเป็นอะไรท่านยังจำได้ไหมครับอย่างเช่นราศีสิงห์สัญลักษณ์เป็นอะไร ราศีพิจิกสัญลักษณ์เป็นอะไรนะครับ ราศีที่ลัคนาสถิตอยู่เป็นราศีทวารหรือไม่นะครับ ท่านยังจำราศีทวารได้นะครับก็คือราศีเมษกรกฎ ราศีตุลและก็ราศีมังกรนะครับ ราศีนั้นเป็นราศีอะไรในดวงชะตาโลกอันนี้ก็จะเป็นเรื่องใหม่ขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่ยากนะฮะถ้าท่านสามารถ จดจำเรื่องของภพเรื่องของเดือนชะตาได้ท่านก็จะเรียนรู้เรื่องนี้ได้ในทันทีนะครับ ในส่วนของการอ่านคำพยากรณ์จากราศีที่ลัคนาสถิตอยู่ท่านสามารถย้อนกลับไป ทบทวนได้นะครับทางรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหร ที่ได้ยกตัวอย่างเอาไว้แล้วนะครับในตอนที่5และในตอนที่7ท่านก็จะได้เข้าใจการมีลัคนาสถิตราศีธาตุแต่ละธาตุได้ดีขึ้น รวมทั้งท่านจะได้ทบทวนทำความเข้าใจกับสัญลักษณ์ของแต่ละราศีได้ดีขึ้นด้วยนะครับ สำหรับเรื่องของราศีที่จะเพิ่มเติมมาในตอนนี้ก็คือเรื่องประเภทของราศีอีกแบบหนึ่งที่เพิ่มเติมจากการแบ่งราศีตามกลุ่มของธาตุเป็นกลุ่มธาตุไฟดินลมน้ำนะครับ หรือ การแบ่งเป็นราศีทวาร4ราศีและเป็นราศีที่ไม่ใช่ราศีทวารอีก8ราศี ยังมีการแบ่งกลุ่มราศีอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับเรียกว่าราศี3แบบ โดยเราจะแบ่งตามตำแหน่งของแต่ละราศีที่เรียงจากราศีทวารไปนะครับ ซึ่งจะมีการแบ่งออกเป็น3กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกเราจะเรียกว่า กลุ่มราศีที่เป็นจรราศี จะมีอยู่4ราศีด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มราศีทวารนั่นเอง ก็ได้แก่ราศีเมษราศีกรกฎราศีตุลและสุดท้ายที่ราศีมังกร จะเป็นกลุ่มราศีที่มีความคล่องตัวสูงนะครับ รวดเร็วรุนแรงมีการปรับเปลี่ยนอะไรก็จะปรับเปลี่ยนแบบรวดเร็วเวลาที่ให้คุณให้โทษก็จะได้รับอย่างหนักหน่วงรวดเร็วรุนแรงนะครับ กลุ่มราศีที่2คือกลุ่มสถิระราศีก็จะมีอยู่4ราศีด้วยกันนะครับเป็นราศีที่อยู่ถัดจากราศีทวารทั้ง4 ก็ได้แก่ราศีพฤษภราศีสิงห์ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีกุม จะมีความหมายถึงความหนักแน่นนะครับมั่นคงความเชื่องช้าการปรับเปลี่ยนที่ยาวนานเป็นกลุ่มราศีที่จะแสดงผลค่อนข้างคงที่ มีการให้คุณให้โทษก็จะเชื่องช้าแต่ยาวนาน ถ้ามีความสุขท่านก็จะสุขนานนะครับแต่ถ้ามีความทุกข์ก็จะทุกข์อยู่นานด้วยเช่นกัน กลุ่มราศีที่3ก็คือกลุ่มของทวิภาวะราศีนะครับ ก็เป็นอีก4ราศีที่เหลืออยู่เป็นราศีที่อยู่ด้านหลังของราศีทวาร ได้แก่ราศีมิถุนราศีกันราศีธนูและราศีมีน จะมีความหมายถึงความไม่แน่นอนไม่คงที่ไม่มีความมั่นคงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงง่ายมากมีลักษณะเป็นแบบ2สภาวะ การทำให้เกิดคุณหรือโทษที่ไม่แน่นอน เกิดขึ้นได้ไม่คงที่บางครั้งก็มาดีนะครับบางครั้งก็มาร้ายมีการปรับเปลี่ยนสูง คุณสมบัติของการแบ่งราศีแบบ3แบบที่ยกมานี้นะครับท่านสามารถนำไปใช้อ่านดวงชะตาจากลัคนาที่สถิตในแต่ละราศีร่วมกับความรู้พื้นฐานต่างๆที่ท่านได้ทราบมาก่อนหน้านี้แล้วได้อย่างง่ายๆนะครับเพราะคุณสมบัติของราศีตามที่กล่าวมาแล้วนี้ ก็จะเป็นตัวแสดงธรรมชาติของแต่ละ เจ้าชะตาออกมาได้นะครับซึ่งท่านที่เริ่มอ่านดวงชะตาเพื่อออกคำพยากรณ์ออกมาสามารถนำมาใช้ประโยชน์ต่อคำพยากรณ์ของท่านได้โดยไม่ยากนัก ลองพิจารณาตัวอย่างที่จะยกมานะครับจากลัคนาที่สถิตราศีที่เป็น สถิระราศีท่านก็สามารถเอาธรรมชาติของความเป็นสถิระราศีที่ได้กล่าวแล้วข้างต้นนะครับ เข้าไปไว้ในคำพยากรณ์จุดเริ่มต้นของชีวิตคือลัคนาของเจ้าชะตาได้ ท่านก็สามารถให้คำพยากรณ์ได้ว่าเจ้าชะตานั้นจะมีครรลองชีวิตที่ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ชีวิตก็จะไม่หวือหวามากนัก ช่วงที่ชะตาชีวิต มีจังหวะขึ้นก็จะขึ้นแบบเนิบๆไปเรื่อยๆ เวลาที่ชะตาชีวิตเป็นขาลงนะครับก็จะค่อยๆลงไม่ตกลงมากระทันหัน เรียกว่าชะตาชีวิตจะไม่มีขึ้นลงแบบพรวดพลาดให้เจ้าชะตาตั้งตัวไม่ทันนะครับ เพียงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในครรลองชีวิตนั้น จะอยู่กับเจ้าชะตานานสักหน่อยนะครับสุขก็สุขนานทุกข์ก็ทุกข์นานเพราะแต่ละสิ่งแต่ละเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นมีความเป็นสถิระนะครับ ซึ่งหมายถึงความเสถียรอยู่ด้วยนั่นเอง ถ้าเป็นชาวราศีพฤษภนะครับซึ่งเป็น ราศีที่อยู่ในสถิระราศีและมีสัญลักษณ์ เป็นโคนะครับท่านยังคงจำได้นะครับ ท่านก็สามารถเพิ่มคำพยากรณ์เข้าไปได้ว่า เป็นคนที่มีความอดทนสูงทำอะไรตามลำดับขั้นตอนเพราะโดยธรรมชาติ ท่านก็จะไม่ค่อยได้เห็นโควิ่งตะบึงไปมานะครับเป็นชาวลัคนาราศีที่ชอบทำอะไร คือไม่ชอบทำอะไรที่ข้ามขั้นนะครับแต่จะทำแบบ step by step นั่นเอง สิ่งที่สำคัญอีกเรื่องนะครับสำหรับการอ่านลัคนาสถิตราศีว่า จะเป็นลักษณะแบบไหนก็คือการดูว่าราศีที่ลัคนาสถิตอยู่นั้น เป็นราศีอะไรของโลก โดยในทางโหราศาสตร์ก็จะวางลัคนาของโลกไว้ที่ราศีเมษนะครับ นั่นก็คือภพตนุของโลกนั่นเอง เรียกว่าโลกเราก็เริ่มต้นนะครับ นับตนุ ที่ราศีเมษและต่อมาราศีพฤษภก็จะเป็นภพกระดุมพระไล่ต่อกันไปเรื่อยๆจนวนกลับมาที่ราศีมีนซึ่งจัดว่าเป็นภพ วินาศของโลกนั่นเองนะครับ การอ่านจากลัคนาสถิตราศีใดของโลกนี้ก็เป็นการนำเอาคุณสมบัติของแต่ละภพในดวงชะตาของโลก ใส่ลงไปในคำพยากรณ์ลัคนาสถิตราศีใดๆของแต่ละเจ้าชะตาได้ด้วยนะครับ เช่นผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ซึ่งเป็นภพกระดุมพระในดวงชะตาโลกท่านสามารถให้คำพยากรณ์ชาวลัคนาราศีพฤษภ ออกมาได้ว่า เป็นผู้ที่มีความขยันขันแข็งในการประกอบการเพื่อหารายได้นะครับหรือ การหาเงินทองเข้ามาให้ตนเอง จะทำกิจกรรมอะไรก็มักจะนึกถึงผลตอบแทนที่จะได้รับก่อนเสมอนะครับนี่คือตัวอย่างของการนำเอาการที่ลัคนาไปสถิตอยู่ที่ภพใดในดวงชะตาโลกมาร่วมในการทำนายนะครับ จากการ ใช้หลักในเรื่องลัคนาสถิตราศีอะไรมาเป็นคำพยากรณ์สำหรับชาวลัคนาราศีนั้นๆโดยใช้ข้อมูลพื้นฐานจากราศีธาตุของราศีสัญลักษณ์ของราศี ประเภทของราศีต่างๆราศีในพื้นดวงชะตาโลกมาใช้เป็นคำพยากรณ์ ท่านก็จะสามารถนำไปใช้ในการพยากรณ์พื้นดวงชะตา ให้กับตนเองหรือคนรอบข้างได้อย่างกว้างขวางนะครับหลากหลายประเด็นอย่างแน่นอน สิ่งที่สำคัญคือ ท่านก็ต้องหมั่นทบทวนย้อนหลังไปในตอนที่ผ่านๆมาทั้ง8ตอนด้วยนะครับ ท่านก็จะสามารถนำสิ่งที่ท่านได้ทบทวนศึกษามาแล้วนั้นนำมาใช้ประโยชน์ในการพยากรณ์ให้กับตัวท่านเองและคนรอบๆข้างท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ ที่คุยกันมาทั้งหมดในตอนนี้นะครับก็ยังเป็นแค่การพยากรณ์ จากราศีที่ลัคนาสถิตอยู่เท่านั้น ท่านก็คงจะได้เห็นความละเอียดความลุ่มลึกในการพยากรณ์แบบโหราศาสตร์ไทยแล้วนะครับ หากท่านสนใจในโหราศาสตร์ไทยสามารถที่จะติดตามได้ทางช่องสาระสำราญ ในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรต่อไปได้นะครับ สวัสดีครับ